ค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนล น้องก้อยก็เป็นลิงป่า นี่ค่ะ วันนี้ก็ก่ออิฐขึ้นนะคะ
ตอนนี้นะ เอฟ ซี ทุกท่านเริ่มมองเห็นภูเขาแล้ว
นี่ค่ะ
ไม่เริ่มแล้วมันเห็นหมดแล้วตอนนี้
ไหนว่าต้นไม้ที่เรายืนอยู่ตรงนั้นสูงๆนะ
นะ ตอนนี้หรือเปล่า
ต้นนี้เหรอ
นั่นแหละที่เป็นตาสีขาวๆหรือเปล่า
อืม
ไหนมาชูมดูสิ
ซูมดูหน่อยซูมดูหน่อย
ชูมดูมันใช่ตรงนั้นไหม
น่าจะมีกล้องที่มันซูมแบบได้ประมาณสามร้อยสี่ร้อยเท่าอะนะ
มี
กล้องใหญ่เด้
แต่ว่าราคามันแพง
กล้องใหญ่มันซูมเห็นเหรอ
ตรงนี้หรือเปล่า
เห็น
แม่นอยู่ปะ
ไหน
กล้องใหญ่นะรุ่นกล้องส่องทางไกลอ่ะ
อันนี้ปลาที่แบบเข้าไปนั่งมองโฮมไหมหรือเปล่าเนี่ย โอแม่นบอกมากินมาม่า
ที่ที่ไหน
ไหนตรงที่เรากินมาม่า
ไม้ค่ะปะหมา
กินมาพี่
นี่บ่
ไม้ค่ะปะหมา
เด้อ
มันคาแบบนี้ไหมอ่ะ
อืมอันนี้คือตรงที่เรากินมาม่า
เท้า ไม้คาปากหมาไปเอาออกไหม
คือไปเฮ็ดหยังกันอยู่เทิงนี่เห็นได้เนาะของเราเนี่ยเนาะ
ล่าสุดไอ้ก้าวไม้คาปากหมาไปเอาออก
ต้องหมาไอ้ตูบอะมันคาอย่างนี้เลยอะ
ไปเอาออก
เฮ้ย
มันออกละมัน
ยังมันคาแบบตรงนี้อ่ะ
มันดึงออกเองไม่ได้
เด้อ
มันมันมันไม่มีมืออ่ะ
ตัวไหน
ดูดูนะ
ไหนไม้คาปากหมา
ดูอ้าปากดูสิ
ไหน
ไอ้ก้าวช่วยเหลือด่วน
โอ้ไปไปสิไปสิไปหาพ่อสิไป
เดือด่วน
นี่
ดูดิ
ไม้คาปากหมา
หมา
เบอร์
ว่ามันดีจะบ่ายเลย เอาไม้มาไป
อืมเนาะมันไปกินยังไง
ยับมือ ไม่ได้มันสิ
<laughs> มันจะกัด
มีเยอะบ่ายคือหมาทีนี้
มันจะกัด
ปล่อยให้มันอยู่นี่สั่นละ
อืม
เนี่ยมันมันมีหุบปะ
มันยุบแล้วมันมันมันเยอะจับเข้าบ่าย
อันนี้แล้วสิเบิ่งนี่นี่
บ้ามีแม่จะห่วงมันนะ
นี่ค่ะ
บ่หอมันเฉย
ไอเดี๋ยวเอามาอากาศหนาว
สวัสดีครับ
ไม่ถึงสาย
ๆถึง
ถึงก็ถึง
ต้องถามก้อยนะว่ามันอยู่วงเลยทางไหนป่ะเพิ่นว่า
มันมีฮอตคอแล้วมันหน่อย
ข้างใน ยังมีหดโคทุก
เดี๋ยวมันออกแล้วล่ะมั้ง
ยัง
เพราะตอนมันเงืองหัวขึ้นคือเห็นมีนี่เบิ่งนี่
มันมันตรงไหนมันเป็นเล็ก
ลบ
มันอยู่แต่เด็กแน่
น้ำกัดเด้อ
มันเขาจับก้อยนะ เดี๋ยวนั่นนะทางเทิงนะเพดาน
โอ้
มันเถอะ
นั่นน่ะ นะ
เลยเนี่ยลูกมันทะเลนะ
เอาให้มันแน่
มันติดอยู่เทิงเพดานเงือก
มีแม่นอีตนมัน
อยู่เทิงเพดานเงือก
ก้อยดึงเอาเลยก้อยจับได้น่ะ
ต้อง
อืม
ต้องวางยาสลบให้มัน
อืม
เฮ้อต้องจับหลายๆคนเพิ่งล็อกขาเพิ่งล็อกแขนแล้วก็ดึงเอาเลย
เอาโซ่นะมามัดไว้ แล้วก็ดึงเอาโหลด
เนาะเดะเนาะหลายคนป่านนี้เนาะพาเด็กกุ้มน่ะ
อันใหญ่แท้
มันตัดมันก็ทำหายไป
หา
ไปพาเด็ก
มัน
สี
กุ้ม
ดิ
เดี๋ยวมันมันแต่ว่ามันเห็นกระดูกแต่มันกระลุด
อัน เสื้อสวรรค์บ่
มันมันเต็มเลยนะในปากมันนะ
มันเย่
มันอันเดียว อันเดียวนี่มัน
อันยาวๆนะ
ดิ
มันไก่
มันมันไปแบบนี้เนาะ
อืม
มันท้าขวางเนาะ
มันมัน
ขวางเลยอยู่เทิงเหงอะนะ
มันขวางมันขวาง
มันขวางไว้
มาตัวเลือตัวนี้บ่
ตัวนี้แหละบักตูบนี่เนาะ
น่ากินมั้ยเหรอ
จัก
เป็นไหม
มันกินไหมแล้วมันฆ่า สหาวเคยเห็นได้นี่
อย่างเงี้ย
ถ้าไม่เห็น
กระดูกเนี่ยไว้ทั้งไปมันเลี้ยงมาเท่าน้อย
มีแตะพูยังกวน
มองดูก็ไม่ออกได้เนาะ
กินบ่ไป กินบ่ไอ้ปอน
ใช่เหรอ
ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ
โลแท้
ชาแนล นะคะ